สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ หก บ่อ นะครับ หก บ่อดังของแปดริ้วนะครับ ว่ามีบ่ออะไรบ้าง และบ่อไหนมีเอกลักษณ์ยังไง ใครคือเจ้าของบ่อ บ่ออยู่ตรงไหนยังไง โปรดติดตามฟังจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อน้องๆ มือใหม่หรือผู้ที่สนใจพอสมควรครับ ครับ เดี๋ยวเราไป ฟังบ่อแรกกันเลย ครับ ส่วนแรกที่ผมจะแนะนำในวันนี้ ก็คือสวนพร้าวนะครับ สวนพร้าวเป็น บ่อปลาของนาราชนะครับ ที่เรารู้จักกันในวงการปลากัดแปดริ้วเป็นอย่างดี เอกลักษณ์โดดเด่นของสวนพร้าวเลยก็คือต้นมะพร้าวที่อยู่ในสวน ในสวนปลากัดหรือในบ่อปลากัดนะครับ อยู่บริเวณรอบๆของ ฟาร์มของแกนะครับ สวนพร้าวนี่ปลาจะมีลักษณะที่โดดเด่นก็คือจะเป็นปลาที่เครื่องสวย เครื่องงาม โครงสร้างโครงสร้างเนื้อตัวดีนะครับ และเป็นปลาที่กัดแผลดีนะครับ ปลาบ้านนี้เป็นปลาที่ และมี ลูกน้ำอืดน้ำทน หรือที่เราจะเรียกว่าลูกหัวใจ ลูกดื้อ ลูกโต้อะไรก็แล้วแต่เราเราจะใช้ศัพท์ในการเรียกนะครับ เพราะปลาบ้านนี้ค่อนข้างที่จะอายุดีนะฮะ รอยจะสวยนะครับ รอยจะสวย ก็ถือว่าเป็นบ่อดัง ฟาร์มดังอีกบ้านหนึ่ง ก็ขอฝากบ่อนี้ไว้สักบ่อหนึ่งนะครับ หรือว่าสวนพร้าวนะครับ เพราะนาราชแกเป็นคนใจดี ใครมีเบอร์มีอะไรติดต่อแกได้เลยครับ ติดต่อแกโดยตรง หรือจะเข้าไปหาแกที่บ้านก็ได้ รับรองว่าทั้งนาราชและป้าเขาเป็นคนใจดีมากนะครับ บ่อนี้อัธยาศัยดีมาก ขอฝากสวนพร้าวไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่สองที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คืออ่าสวนไผ่นะครับ สวนไผ่ของพี่ทวี สวนไผ่นี่คือจุดเด่นก็คืออ่าท้ายสวนจะมีกอไผ่ใหญ่อยู่หนึ่งกอนะครับ นี่เลยเป็นที่มาของสวนไผ่นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้สวนไผ่ โดดเด่นขึ้นมามากใน เนื้อหนังหรือผิวหนังของปลานะครับ ปีนี้พี่วีได้นำสายพันธุ์ลูกนอกนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวเด่นตัวดังที่มีลักษณะโดดเด่นทางผิวหนังเข้ามาพัฒนาร่วมกับ เหล่าปลาเก่าของทางพี่วีเองนะครับ ปีนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมเหมือนเดิมนะคือแผลแผลกัดอะนะยังคงเอกลักษณ์เดิมก็คือปากตา ซึ่งปีนี้ มีปลาที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือเบอร์สามต่อสามต่อที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมถือว่าปีนี้เป็นปลาที่ที่เก่งมาก เก่งเบอร์ หนึ่งเลยของสวนไผ่ ที่ผมบอกว่าเก่งเบอร์หนึ่งเลยก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ เพราะผมมองว่าสามตอมันนอกจากปากตาแล้วมันมีแผลอื่นประกอบโดยเฉพาะแผลหาง นะบาคองนี้ถือว่าลงแผลหางเยอะด้วย ท่านที่ได้ไปเล่นอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้ ส่วน พี่วีใครอยากจะติดต่อกับพี่วีก็ติดต่อพี่วีแกได้โดยตรงเลยนี่ก็ใจดีอีกคนนึงเหมือนกันนะเป็นคนพูดน้อยแต่รับรองว่าใจดีแกใจดีแน่นอนอาจจะดูแกอาจจะดูพูดน้อย นิดนึงแต่ว่าเข้าถึงง่ายครับเข้าถึงง่ายยังมีนะแกยังมีรอเช็คขึ้นมาอีกหลายเบอร์นะครับคอยติดตามชมให้ดีครับสวนไผ่ และไม่แน่ชุดใหม่ๆของพี่วีอาจจะดีกว่าสามตอหรือซีดานก็ได้ รอติดตามสวนไผ่ให้ดีๆครับฝากไว้ด้วยนะ สวนที่สามในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยของลุงลินแล้วก็พี่หลุยนั่นเองนะฮะสวนนี้ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ปลากัดแปดริ้วต้องรู้จักเป็นอย่างดี ใคร ที่เล่นปลากัดแปดริ้วยังไงก็ต้องเคยได้ยินคำว่าสวนกล้วยแน่นอนนะฮะสวนกล้วยนี่เขาดังระดับประเทศผมบอกเลยว่า ช่วงจังหวะพีคๆนะช่วงจังหวะปลาดีๆสู้ได้ทั้งประเทศลูกนอกลูกในอะไร บ้านนี้สู้ได้หมดนะครับ สวนกล้วยจะโดดเด่นมากเลยก็คือในช่วงของหน้าแล้ง หน้าแล้งในที่นี้ก็คือหลังฝนต้นหนาวอะไรประมาณนี้ครับโหผมรับรองว่า บ้านนี้ทีเด็ดที่หนึ่งเบอร์หนึ่งแปดริ้วผมกล้าพูดเลย ถ้าต้นหนาวนะอืม แล้วเอกลักษณ์สำคัญเลยทำไมทุกคนต้องเรียกสวนกล้วยเพราะที่นี่ลุงลินแกปลูกต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยป่าไว้อ่าบริเวณในพื้นที่ของบ่อปลากัดมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ เป็นอะไรอ่ะเขาเรียก สัญลักษณ์ของบ่อที่นี่นะฮะ ลุงลินกับพี่หลุยใจดีเหมือนกันนะครับใครอยากจะติดต่อติดต่อทั้งสองท่าน เขาได้โดยตรงเลย อ่าและไม่ใช่ว่า ที่นี่จะโดดเด่นแค่ ช่วงแล้งนะครับจริงๆแล้วตอนนี้นะฮะช่วงฝนอย่างนี้ก็ยังมีคอก ดีๆที่กัดแพงๆได้อยู่นะ ใครมีเวลาว่างก็ลองแวะเข้าไปเที่ยวบ้านพี่หลุยบ้านลุงลินดูนะครับช่วงนี้ยังมีปลาอยู่เยอะนะ ไงก็ฝากสวนกล้วยไว้ด้วยนะครับ แหมสวนนี้ใครไม่ใครมาแปดริ้วแล้วไม่ได้เข้าไปจับปลาสวนนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะฝากด้วยครับ